สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ตำลึงทอง มันคือตำลึงทองจริงๆ ในที่สุดข้าก็ได้ตำลึงทองมาแล้ว เจียงอี้กลับไปยังห้องปรุงยาในตำหนักทางใต้ในขณะที่ยังคงรู้สึกราวกับว่ากำลังอยู่ในความฝันเขาเก็บแผ่นทองคำไว้ในเสื้อคลุมและลูบคลำมันอยู่หลายครั้งราวกับของรักของหวง ในเวลา2 วันเขาได้รับเงินถึง1 ตำลึงทอง ที่สำคัญก็คือจีทิงยี่ยังบอกว่านางจะรับซื้อเม็ดยาของเขาทั้งหมดในอนาคตหากเขาสามารถกลั่นเม็ดยาเพิ่มอีก 27 เม็ดไม่ใช่ว่าเขาจะสามารถหาเงินได้ถึง10 ตำลึงทองและได้รับป้ายคำสั่งกลับมาหรือเมื่อนึกถึงจำนวนของเม็ดยาที่กำลังจะปรุงขึ้นใหม่และขายให้กับหอสมบัติร่างกายของเจียงอี้ถึงกับสั่นสะท้านแม้ว่าเขาจะไม่มีความสามารถในการกลั่นเม็ดยามากนักแต่เขาก็สามารถพึ่งพาแก่นแท้พลังสีดำเพื่อที่จะกลายเป็นเศรษฐีได้ อย่างน้อยเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนจากความยากจนและสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกับเสี่ยวหนูได้ตลอดชีวิตผู้เฒ่าหลิวยังคงง่วนอยู่กับการทดลองกลั่นเม็ดยา แต่ตราบใดที่ยังปราศจากพลังของแก่นแท้พลังสีดำ เขาก็ไม่มีทางเลยที่จะกลั่นเม็ดยาระดับพิภพได้ โอ้ใช่แล้วหากข้าใช้แก่นแท้พลังสีดำทั้งหมดข้าคงจะกลั่นเม็ดยาได้มากขึ้นแต่เมื่อวานดูเหมือนว่าข้าจะใช้มันมากเกินในระหว่างการทดลอง เห็นทีข้าจะต้องรีบเพิ่มจำนวนของแก่นแท้พลังสีดำเสียแล้ว เจียงอีพยายามระงับความตื่นเต้นไว้ในใจ เขากำจัดความคิดฟุ้งซ่านและเริ่มการนั่งสมาธิ เขาใช้เวลา3 ชั่วโมงในการบ่มเพาะบทสวดนิรนามก่อนจะหันไปฝึกฝนวรยุทธ์วรีตระกูลเจียงเพื่อฟื้นฟูแก่นพลังสีน้ำเงิน จากนั้นเขาก็นำบันทึกสมุนไพร กลับมาที่บ้านเพื่ออ่านมันตลอดทั้งคืน เจียงอี้หวังว่าตัวเองจะได้ทำงานที่ห้องปรุงยาในระยะยาว แต่นั่นก็หมายความว่าเขาไม่กล้าที่จะทำตัวอืดอาดเมื่อได้รับคำสั่งจากผู้เฒ่าหลิวมิฉะนั้นชะตากรรมของเขาก็คงไม่ต่างจากเจียงซงอย่างแน่นอน วันรุ่งขึ้นจู่ๆก็มีร่างเงาร่างหนึ่งมาด้อมด้อมมองมองแถวห้องปรุงยา เมื่อร่างเงานั้นเห็นว่ามีเพียงแค่เจียงอี้ เขาก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเจียงซง เขามาทำอะไรที่นี่กันเจียงอี้ลุกขึ้นยืนเพื่อทักทายเขา แต่เจียงซงกลับรีบโบกไม้โบกมือเพื่อให้เขาเงียบก่อน จากนั้นก็เดินเข้ามาใกล้ๆเจียงอี้ เขากล่าวถามด้วยเสียงต่ำ เจ้ามาทำอะไรในห้องปรุงยา แล้วท่านผู้อาวุโสอยู่ข้างในหรือเปล่า การเข้ามารับตำแหน่งแทนผู้อื่นในห้องปรุงยาแห่งนี้ แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจแต่มันก็ทำให้เจียงอี้รู้สึกอึดอัดใจไม่น้อย ผู้เฒ่าหลิวไม่อยู่ที่นี่ เจียงอี้กล่าวตอบ เมื่อวานหลังจากที่เจ้าจากไปข้าก็คิดที่จะตามเจ้าออกไปเช่นกัน แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกเรียกกลับมาโดยท่านผู้เฒ่าหลิว และเขาก็ให้ข้าอยู่ที่นี่เพื่อช่วยงานเขา เจ้าว่าอะไรนะสีหน้าของเจียงซงเปลี่ยนไปในทันที ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เมื่อวานเขาถูกผู้เฒ่าหลิวซัดจนลอยกระเด็นไปไกล ที่แย่กว่านั้นก็คือเมื่อกลับถึงบ้านและฟ้องบิดาของเขาบิดาของเขากลับให้เขารีบกลับมาที่นี่เพื่อขออภัยผู้เฒ่าหลิวให้เขายกโทษให้และอนุญาตให้เขาทำงานให้ห้องปรุงยาต่อไป ถึงเจียงซงจะเป็นลูกหลานตระกูลเจียง แต่เขาก็ขาดพรสวรรค์และเกียจคร้านอย่างมากเขามีระดับพลังเพียงแค่ขอบเขตถูติ่งขั้นที่สองเท่านั้น บิดาของเขาขอร้องผู้เฒ่าหลิวหลายต่อหลายครั้งก่อนที่จะสามารถทำให้ลูกชายของเขาทำงานอยู่ที่นั่นได้สำเร็จเป้าหมายของบิดาเจียงซงก็คือต้องการให้เขาได้เรียนรู้ทักษะการปรุงยามาบ้างเพื่อที่อย่างน้อยก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ในอนาคตก่อนมานี่เจียงซงก็ถูกบิดาทุบตีและก่นด่าอยู่นานนอกจากนี้เขายังเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น อย่างน้อย การทำงานอยู่ในห้องปรุงยาก็หมายความว่าเขาสามารถกลั่นเม็ดยาเพื่อนำพวกมันไปขายข้างนอกได้ ดังนั้นหลังจากที่ไตร่ตรองอย่างหนักเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะกลับมาเพื่อขอโทษแม้มันจะหมายถึงการต้องคุกเข่าอยู่ต่อหน้าผู้เฒ่าหลิวก็ตาม แต่เขากลับไม่คาดคิดเลยว่าเขาจากไปเพียงไม่นาน ผู้เฒ่าหลิวก็หาคนอื่นมาแทนที่เขาเสียแล้วเมื่อคิดถึงการที่จะไม่ได้กลั่นเม็ดยาอีกต่อไปและนึกถึงโทสะของบิดาหากรู้ข่าวนี้ เขาจินตนาการได้เลยว่าเขาจะต้องถูกลงโทษหนักขนาดไหน เพียงแค่คิดร่างของเขาก็เริ่มสั่นเทาอย่างไม่อาจที่จะควบคุมได้ตอนนี้เขาชักไม่แน่ใจแล้วว่าควรที่จะโกรธหรือกังวลกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นดี เมื่อเห็นการแสดงออกของเจียงซง มันก็ทำให้เจียงอี้รู้สึกผิดเล็กน้อยและพยายามที่จะปลอบเจียงซงข้าขอโทษแต่ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ได้ตั้งใจ เจียงซงหันมามองเจียงอี้ด้วยความเดือดดาล จากนั้นเขาก็ชี้หน้าและกล่าวด้วยความโกรธ มันเป็นเพราะเจ้าอาศัยช่วงที่ข้าไปห้องน้ำมาที่นี่และกล่าววาจาใส่ร้ายข้าให้ท่านผู้เฒ่าหลิวฟัง นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเมื่อวานท่านผู้เฒ่าถึงโกรธข้านัก เจียงอี้เจ้ามันคนชั่วช้าข้าไม่คิดเลยว่าคนที่ดูซื่อสัตย์เช่นเจ้าจะน่าซื่อใจคดได้เช่นนี้ เจียงอี้ถึงกับพูดไม่ออกเจียงซงเป็นที่รู้กันดีว่ามีนิสัยขี้เกียจและไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้เฒ่าหลิวอีกต่อไป มันชัดเจนอยู่แล้วว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขา แม้ว่าเจียงอี้จะไม่ได้มารับตำแหน่งผู้ช่วยในห้องปรุงยาแต่ก็ยังมีคนอื่นอีกนับไม่ถ้วนที่จะเข้ามาแทนที่เขา เขาเกียจคร้านเกินไปที่จะเสวนากับเจียงซงต่อเขาหันหลังและเดินกลับเข้าไปในห้องพร้อมกับกล่าวออกมาอย่างเย็นชา เจียงซงเจ้ากลับไปเสียเถอะข้าไม่อยากจะเถียงกับเจ้าแล้วหากเจ้าคิดว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นไม่เป็นธรรมกับเจ้าเช่นนั้นเจ้าก็ไปที่ตำหนักลงทัณฑ์เพื่อร้องเรียนได้เลยดีเจ้าเพิ่งมาทำงานในห้องปรุงยาได้เพียงวันนี้ก็นึกว่าตัวเองเก่งกล้าแล้วใช่ไหมเจียงซงสั่นไปด้วยความโกรธกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกอย่างรุนแรงดวงตาของเขาส่องประกายความชั่วร้ายออกมา มาดูกันว่าผู้เฒ่าหลิวจะยังใช้งานเจ้าอยู่หรือไม่เมื่อข้าทำให้เจ้ากลายเป็นคนพิการเขาคำรามหึงเมื่อถึงเวลาข้าจะให้ท่านพ่อมาเพื่อขอร้องผู้เฒ่าหลิวเพื่อคืนตำแหน่งให้กับข้าหลังจากกล่าวจบแววตาของเจียงซงก็ดูดุดันขึ้นพร้อมทั้งตะโกนอย่างบ้าคลั่งฝ่ามือทรายดำแถบแดงฝ่ามือทั้งคู่ของเขาสร้างคลื่นพลังคล้ายจานสีดำออกมาและพุ่งเข้าไปที่ด้านหลังของเจียงอี้อย่างรวดเร็วเจียงอี้ได้ยินเสียงลมกระโชกจากข้างหลังจึงทำให้เขาหันกลับมาในทันทีและทำให้ความโกรธปะทุออกมาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาในฐานะนายน้อยของตระกูลเจียงทำให้เขาเคยเห็นทักษะการต่อสู้ของตระกูลมามากมายดังนั้นเขาจึงสามารถจดจำกระบวนท่าของเจียงซงได้ในทันทีฝ่ามือทรายดำแถบแดงการโจมตีโดยใช้พิษของงูพิษแถบแดงและตามด้วยทรายดำ หากโดยโจมตีด้วยทักษะนี้การไหลเวียนโลหิตจะถูกทำให้ช้าลงเนื่องจากถูกพิษร่างกายของพวกเขาจะเริ่มถูกทำลายโดยเม็ดทรายสีดำคล้ายโลหะมันคือทักษะการต่อสู้ระดับมนุษย์ขั้นกลางที่เอาไว้ใช้เผด็จศึกในทันที ทักษะนี้ชั่วร้ายมากหากเหยื่อไม่สามารถรักษาได้ทันเวลาก็อาจจะกลายเป็นคนพิการหรือตายเพราะได้รับบาดเจ็บที่รุนแรงลูกหลานตระกูลเจียงส่วนใหญ่มองว่าตัวเองนั้นมีศักดิ์ศรีและจะเอาจริงเมื่อต้องต่อสู้เท่านั้น แต่เจียงซงกลับลงมือสุดกำลังเพียงเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาถึงกับต้องการให้เจียงอี้กลายเป็นคนพิการหรืออาจถึงขั้นต้องการชีวิตเขาโดยตรง แก่นแท้พลังสีดำเจียงอี้โคจรแก่นแท้พลังสีดำไปยังดวงตาข้างซ้ายเพื่อใช้จัดการกับลูกหลานไร้ค่าของตระกูลเจียงที่มีระดับการบ่มเพาะเพียงแค่ขอบเขตชูติ่งขั้นที่สองอย่างเจียงซง เขาคิดว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะใช้แก่นแท้พลังสีดำเพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตี แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขาไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเขาสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้ หากเทียบกันเรื่องวรยุทธ์แล้วเจียงซงยังห่างชั้นกับเขาอยู่หลายขุม ประกายแสงวับผ่านดวงตาจองของเจียงอี้ ทัศนวิสัยของเขาเปลี่ยนไปฝ่ามือที่ค่อนข้างรวดเร็วของเจียงซงก่อนหน้านี้กลับดูช้าลงในทันที ฝ่ามือม้วนอภรณ์ในขณะที่หันกลับมาแทนที่จะถอยหลบแต่เจียงอี้กลับก้าวไปด้านหน้าแทน ร่างของเขาโค้งไปด้านหลังในขณะที่มือของเขาเคลื่อนไปทางฝ่ามือของเจียงซงและปัดป้องพวกมันไว้ด้วยความช่วยเหลือจากแก่นแท้พลังสีดำจึงทำให้เจียงอี้สามารถคาดเดาวิธีการโจมตีและความเร็วของคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย มันจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะหลบหลีกหรือโต้กลับการโจมตีเนื่องจากถูกเบี่ยงวิธีการโจมตีและร่างของเจียงอี้ก็ยังคงโน้มไปด้านหลัง ฝ่ามือของเจียงซงจึงสัมผัสได้เพียงอากาศอันว่างเปล่าเท่านั้น ในขณะที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีการโจมตีอีกครั้งเจียงอี้ก็ใช้โอกาสนี้เหยียดมือของไปและคว้าแขนของเจียงซงไว้อย่างง่ายดาย แม้ว่าเจียงซงจะประหลาดใจอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับสับสน อย่างที่เห็นเจียงอี้เป็นเพราะแค่ขอบเขตถูติ่งขั้นแรกเท่านั้นไม่ว่าเขาจะมีกระบวนท่าหรือทักษะที่ยอดเยี่ยมอย่างไร แต่ระดับพลังขอบเขตก็ยังคงต่ำกว่าเจียงซงถึงหนึ่งระดับแม้ว่าจะต่างกันแค่หนึ่งระดับแต่ระยะห่างระหว่างของความเร็วและพละกำลังก็ไม่ใช่สิ่งที่ปัจจัยอื่นจะเข้ามาแทนที่ได้โดยง่าย ข้าจะแพ้ได้ยังไงเจียงซงหัวเราะด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือกเขาไม่สนใจมือที่ถูกจับไว้ในทางกลับกันเขาโคจรแก่นแท้พลังไปยังหัวเขาจากนั้นก็แทงเข่าออกไปโดยมีเป้าหมายอยู่ที่กล่องดวงใจของเจียงอี้แม้ว่ากลยุทธ์ของเจียงซงนั้นจะไม่นับว่าผิดในทางทฤษฎี แต่ที่เขาไม่ทราบก็คือตาซ้ายของเจียงอี้นั้นถูกหล่อเลี้ยงด้วยพลังของแก่นแท้พลังสีดำซึ่งทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกจับจ้องมาตั้งแต่แรกความจริงเจียงอี้ได้คาดเดาการเคลื่อนไหวของเจียงซงทั้งหมดไว้แล้ว แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันด้านความเร็วและพละกำลัง แต่ปฏิกิริยาการตอบสนองของเจียงอี้นั้นเร็วกว่ามาก อสรพิษฟาดหางเจียงอี้ตวัดขาหวดออกไปอย่างรวดเร็วและปิดกั้นการโจมตีของเจียงซงที่พุ่งเข้ามา โดยไม่รอช้าเสียงหวดของท่อนขาก็ดังติดต่อกันถึง3ครั้ง ก่อนที่เจียงซงจะได้ทันตอบสนอง ท่อนขาช่วงล่างของเขาก็ถูกเตะไปแล้วถึง3ครั้ง เมื่อตระหนักได้ถึงความเจ็บปวดและรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาก็รีบดึงขาขวากลับและเตรียมจะล่าถอยชั่วคราว อย่างไรก็ตามเขากลับลืมไปว่ามือของเขาถูกพันธนาการไว้โดยทักษะม้วนอภรณ์ของเจียงอี้ ในขณะที่พยายามจะถอยห่างมือของเขาก็ยังคงถูกจับไว้ซึ่งทำให้เขาถูกเหวี่ยงออกจากจุดศูนย์ถ่วงและเสียสมดุลจนเกือบล้มหน้าคะมำสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ความคิดของเขาปั่นป่วนอย่างสมบูรณ์ สีหน้าของเจียงอี้เปลี่ยนไปแต่เขาก็ยังคงจับมือของเจียงซงไว้แน่นเขาเคลื่อนเศษเสี้ยวแก่นแท้พลังบางส่วนเพื่อทำให้เขาสามารถควบคุมจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายไว้ได้ จากนั้นขาของเขาก็หวดไปยังขาขวาของเจียงซงอย่างเต็มแรงและรวดเร็วราวกับสายฟ้า การโจมตีครั้งที่6ของเจียงอี้ทำให้ขาขวาของเจียงซงถึงกับหักเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดดังไปทั่วทั้งบริเวณนั้น เมื่อไม่สามารถรับน้ำหนักตัวได้ ร่างของเจียงซงก็ล้มลงกับพื้นเขากุมไปที่ขาขวาและร้องออกมาด้วยความทรมาน ครั้งนี้เจียงอี้ไม่ได้โจมตีซ้ำเขาเพียงแค่จ้องมองไปยังร่างอันน่าสมเพชด้วยสายตาอันเย็นชา ซึ่งปราศจากความเห็นใจ หากว่าเขาไม่ได้ครอบครองแก่นแท้พลังสีดำมันก็คงจะเป็นเขาเองที่ต้องนอนกองอยู่บนพื้นและร้องคร่ำครวญออกมาอย่างน่าเวทนาเช่นนี้ นี่เป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ ผู้อ่อนแอมีแต่จะถูกรังแกและต้องอับอายขายขี้หน้าเท่านั้นเจียงซงยังคงกรีดร้องออกมาอยู่พักใหญ่ หน้าผากของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเม็ดเหงื่ออันเย็นเยียบ ขณะที่กำลังพยายามพยุงตัวเองขึ้นอย่างยากลำบาก ใบหน้าของเขาก็บิดเบี้ยวอย่างน่าเกลียดดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว แม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเขาจะถูกสยบโดยคนไร้ประโยชน์ที่บรรลุเพียงขอบเขตชูติ่งขั้นที่หนึ่งอย่างเจียงอี้อย่างไรก็ตามเจียงซงยังไม่ใช่คนโง่เขลามากนัก เขาตระหนักได้ว่าเขาจะต้องรีบจากไป มิฉะนั้นบาดแผลของเขาจะต้องร้ายแรงขึ้นอย่างแน่นอน และเมื่อนึกถึงว่าจะต้องพึ่งพาขาเพียงข้างเดียวในการหลบหนี เขาก็รู้สึกกลัวขึ้นมาจับใจเมื่อเดินมาถึงประตูและเห็นว่าเจียงอี้ไม่ได้ไล่ตามมา เขาก็ขบฟันแน่นและตะโกนออกไปด้วยความแค้น เจียงอี้เจ้ากล้าทำร้ายข้าเจ้าตายแน่พี่หูไม่มีทางปล่อยเจ้าไว้ ถ้ายังเป็นลูกผู้ชายอยู่ก็อย่าได้คิดหนี ไอ้เศษ หากข้านับถึง3แล้วเจ้ายังไม่ไสหัวไป ข้าจะหักขาอีกข้างของเจ้าทิ้งเสีย ก่อนที่เจียงซงจะได้กล่าวจบเจียงอีก็กล่าวแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา เมื่อเห็นเช่นนั้นใบหน้าของเจียงซงก็ซีดขาวลงในทันที โดยไม่รอให้เจียงอี้เริ่มนับถอยหลัง เขาก็รีบใช้ขาซ้ายที่เหลืออีกข้างพยุงร่างของตนและรีบเดินหนนี่ออกไปอย่างรวดเร็ว อีกด้านหนึ่งเจียงอี้ก็ไม่คิดที่จะไล่ตามไปไม่ว่ายังไงที่นี่ก็ยังคงอยู่ในอาณาเขตของตระกูลเจียง หากเรื่องที่เกิดขึ้นไปเข้าถึงหูตำหนักลงทัณฑ์ ทั้งตัวเขาและเจียงซงจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอนตระกูลเจียงอาจจะทำเป็นมองไม่เห็นกับการต่อสู้ในที่ลับระหว่างลูกหลานในตระกูล แต่หากมันโจ่งแจ้งเกินไปพวกเขาก็ยังคงต้องใช้มาตรการบางอย่างเพื่อรักษากฎของตระกูลไว้ เมื่อร่างของเจียงซงหายลับไปอย่างสมบูรณ์เจียงอี้ก็สงบลงอย่างไรก็ตามดวงตาของเขาก็เผยให้เห็นความกังวลออกมา พี่หูที่เจียงซงเพิ่งกล่าวถึงนั้นแทนจริงแล้วก็คือเจียงหยูหูเขาเป็นผู้นำในหมู่ทายาทชั้นสองของตระกูล บิดาของเจียงหยูหูคือเจียงหยุนฉอผู้ซึ่งเป็นถึงหัวหน้าฝ่ายกิจการภายในหรือก็คือหัวหน้าพ่อบ้านนอกจากนี้เขายังมีพี่ชายที่ชื่อเจียงหยูหลงซึ่งอยู่ในอันดับสองของบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในบรรดารุ่นเยาว์ของตระกูล ตำแหน่งของเขาด้อยกว่าเพียงแค่คุณชายใหญ่ของตระกูลเจียง เจียงเฮิ่นซุยเท่านั้นด้วยความที่มีพ่อและพี่ชายคอยปกป้อง รวมถึงมีความแข็งแกร่งอยู่ที่ขอบเขตชูติ่งขั้นที่สี่ เจียงหยูหูจึงมีตำแหน่งที่น่าคันพยกย่องและมีค่อนข้างมีชื่อเสียงลูกหลานของตระกูลเจียงทั้งสายหลักและสายรองหลายคนเช่นเจียงเป่าและเจียงซงต่างก็มองเขาในฐานะผู้นำ 2 วันก่อนเจียงอี้เพิ่งเอาชนะเจียงเป่าไปและในตอนนี้เขาก็ยังมีชัยเหนือเจียงซงแน่นอนว่าหากเรื่องนี้ไปถึงหูเจียงหยูหูก็ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าเขาจะปล่อยเขาไป เจียงหยูหู เจียงอี้ยังคงมีหลงเหลือศักดิ์ศรีในฐานะที่เคยเป็นนายน้อยของตระกูลสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็คือพลัง หากมีพลังมากพอเขาก็จะไม่ถูกกลั่นแกล้งหรือถูกทำให้อับอายอีกต่อไป เขาส่ายหัวและกลับเข้าไปนั่งสมาธิอย่างเงียบๆฮ่อถ้าควรที่จะฝึกฝนวรยุทธ์วารีตระกูลเจียงก่อนเป็นอันดับแรก ช่วงนี้ก็คงต้องพยายามเลี่ยงเจียงหยูหูและพวกลูกสมุนของมัน เมื่อสะสมเงินได้มากพอข้าก็จะสามารถซื้อเม็ดยาระดับสูงและเพิ่มความเร็วการบ่มเพาะพลังคือหากข้าทะลวงสู่ขอบเขตชูติ่งขั้นที่สองและรวมกับแก่นแท้พลังสีดำ ต่อให้เจียงหยูหูมาปรากฏตัวต่อหน้าข้า ข้าก็ไม่กลัวมาดูสิว่าทีนี้ข้าจะจัดการพวกมันยังไง
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ